ต่อไปจะเป็นการศึกษาการย่อยโปรตีนด้วยเปปซิน นะให้นักศึกษาเตรียมไข่ขาวนะโดยต้มไข่ขาวให้สุกแล้วใช้หลอดกาแฟเจาะไข่ขาว ให้ได้ท่อนละสองเซนติเมตรนะเตรียมไว้ นะนำหลอดทดลองมาหกหลอดนะเลเบลหลอดหมายเลขหนึ่งถึงหก นะแต่ละหลอดเนี่ยให้เติมไข่ขาว สองเซนติเมตรลงไปทุกหลอดนะ หลอดที่หนึ่งเติมน้ำห้ามิลลิลิตร หลอดที่สองเติมกรดไฮโดรคลอริกห้ามิลลิลิตร หลอดที่สามเติม โซเดียมไฮดรอกไซด์ห้ามิลลิลิตร หลอดที่สี่เติมเปปซินห้ามิลลิลิตร หลอดที่ห้าให้เติมเปปซิน สองจุดห้า มิลลิลิตร ผสมกับกรดไฮโดรคลอริกอีก สองจุดห้า มิลลิลิตร นะหลอดที่หกให้เติมเปปซิน สองจุดห้า มิลลิลิตร และโซเดียมไฮดรอกไซด์อีก สองจุดห้า มิลลิลิตร นะจากนั้นปิดฝาหลอดทั้งหกนะคะตั้งทิ้งไว้หนึ่งสัปดาห์ที่อุณหภูมิห้อง นะตรวจผลโดยการวัดความยาวของไข่ขาวที่ถูกย่อย นะ
ไข่ขาวนะคะ ไปต้มให้สุกค่ะ จากนั้นนะคะใช้หลอด นะคะ เจาะไข่ขาวค่ะ ให้มีท่อนละ สองเซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะนำท่อนไข่ขาวค่ะ ใส่ลงไปในหลอดทดลองค่ะ โดยเรานะคะจะใส่ทั้งหมด หก หลอดทดลองค่ะ นั้นนะคะ เขียนเลขไว้ที่หลอดค่ะ โดยเราจะเขียนทั้งหมด หก หลอดนะคะ หลอดที่หนึ่งนะคะ เติมน้ำปริมาตร ห้า มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นนะคะ หลอดที่สอง เติม กรดนะคะ ปริมาตร ห้า มิลลิลิตรค่ะ หลอดที่สาม เราจะเติมเบสลงไปนะคะ ปริมาตร ห้า มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นนะคะ หลอดที่สี่ เราจะเติมเปปซินปริมาตร ห้า มิลลิลิตรลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ หลอดที่ห้า เราจะเติมเปปซินปริมาตร สองจุดห้า มิลลิลิตรค่ะ เติมกรดไฮโดรคลอริกปริมาตร สองจุดห้า มิลลิลิตรลงไปค่ะ หลอดที่หก เราจะเติมเปปซินปริมาตร สองจุดห้า มิลลิลิตรลงไปค่ะ และตามด้วยเบสนะคะ โซเดียมไฮดรอกไซด์ค่ะ ปริมาตร สองจุดห้า มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นนะคะ ปิดฝาหลอดตั้งทิ้งไว้เป็นเวลา หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ ที่อุณหภูมิห้องนะคะ
ค่ะหลังจากครบเจ็ดวันนะคะ เราจะมาทำการ วัดขนาดของไข่ขาวนะคะ ว่ามันเกิดการย่อยไปหรือเปล่านะคะ โดยหลอดแรกนะคะ เราจะเริ่มวัดที่ไข่กับน้ำนะคะ โดยหลอดนี้จะเป็นหลอด control นะคะ ค่ะ เราจะเริ่มโดยการเทน้ำออกนะคะ และนำชิ้นไข่ขาวที่อยู่ในหลอดนะคะ ออกมาวัดด้วยไม้บรรทัดค่ะ เราจะเห็นว่าชิ้นเริ่มต้นของ control นะคะ มีความยาวที่สองเซนติเมตรค่ะ หลอดที่สองนะคะ จะเป็นหลอดของไข่กับกรดนะคะ
จะเห็นได้ว่าไข่ขาวมีขนาดประมาณ สอง เซนติเมตรค่ะ
ที่สามนะคะ จะเป็นไข่กับเบสนะคะ หรือโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ จะเห็นว่าไม่เหลือเศษของไข่ขาวเหลืออยู่เลยนะคะ ต่อไปเป็นหลอดที่สี่นะคะ คือไข่กับเปปซินค่ะ จะเห็นว่าไข่ขาวนะคะ ถูกย่อยไปบางส่วนนะคะ จะเห็นจากตะกอนที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ชิ้นไข่ขาวที่ยังคงอยู่ค่ะ เราจะมาวัดความยาวกันนะคะ ค่ะ จะเห็นได้นะคะว่าชิ้นไข่ขาวเนี่ยมีขนาดประมาณสองเซนติเมตรนะคะ แต่ว่ามีความหนาที่ลดลงค่ะ หลอดที่ห้านะคะ คือไข่ขาวนะคะ แล้วก็กรดกับเปปซินนะคะ จะเห็นได้ว่าไข่ขาวเนี่ยถูกย่อยจนไม่เหลือเป็นชิ้นส่วนแล้วนะคะ แต่ว่ายังคงเหลือส่วนที่เป็นตะกอนอยู่บ้างนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหลอดสุดท้ายค่ะ หลอดที่หกจะเป็นไข่ขาวนะคะ เบสแล้วก็เปปซินนะคะ จะเห็นได้ว่าไข่ขาวเนี่ยไม่ได้โดนย่อยไปสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสีของสารละลายเนี่ยเกิดการเปลี่ยนสีนะคะ จากสีใสของเดิมเป็นสีออกเหลืองๆหน่อยนะคะ หลังจากวัดขนาดของชิ้นไข่ขาวที่เหลืออยู่นะคะ เห็นได้ว่าชิ้นไข่ขาวมีความยาวประมาณสองเซนติเมตรค่ะ